นายไดสุเกะมูราคามิประธานบริษัทสยามไดกินเซลจำกัดเปิดเผยว่าประเทศไทยนับว่ามีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจของไดกินเป็นอย่างมากโดยที่ผ่านมาบริษัทมีการเติบโตที่ดีมาอย่างต่อเนื่องและได้มีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์การใช้งานแก่ผู้บริโภคในแต่ละกลุ่มให้ดีที่สุด โดยล่าสุดบริษัทยังได้ทุ่มงบประมาณกว่า100ล้านบาทเพื่อเปิดไดกินโซลูชันพลาซ่าแห่งใหม่ภายใต้ชื่อฟูฮะสยามศูนย์นวัตกรรมทางเทคโนโลยีระบบปรับอากาศและเป็นแหล่งความรู้ทางวิชาการที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านระบบปรับอากาศแห่งแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ใจกลางย่านสยาม เขตปทุมวันซึ่งนับว่าเป็นย่านการค้าสำคัญและแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพด้วยแนวคิด perfecting the air for all ปรับทุกอากาศให้สมบูรณ์แบบส่งต่อความสุขให้กับทุกคนあのまあ最初に説明させてもらった通り、まあ今年はキンの100周年。

まあこれからのタイのマーケットに代金がどんな貢献をできるのかそれを作る場所としてここをオープンするっていうことがまあ我々の会社にとっても非常な重要なことやったんでそのための準備を今日までしてきましたまあなのであのまた 向こうのエキシビションコーナーとか見ていただいたら分かりますけれども空気の可能性っていうところを我々としても探求していましてそれをタイのマーケットタイのお客様に合う形でどういうふうに作っていくのかというのを今我々が考えていることを伝える場とと,ともにいろんな人を巻き込んでそういう新しいイノベーションを作る場として活用していきたいというふうに考えています。 ถ้าเกิดว่าทุกท่านได้เข้าไปเยี่ยมชม Exhibition นะคะก็จะได้เข้าใจสิ่งที่อธิบายไปมากขึ้นนะคะว่าเราเนี่ยมีการจัดแสดงเกี่ยวกับอากาศต่างๆนะคะว่าความเป็นไปได้เกี่ยวกับอากาศเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เราได้รวบรวมผู้คนมากมายนะคะเกี่ยวกับในตลาดเมืองไทยอะค่ะมีการเอ่โพยจัดสรรความรู้ให้ความรู้ต่างๆนะคะว่าเราจะนำแอร์เนี่ยก็จะอากาศเนี่ยค่ะไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างแน่นอนด้วยนะครับสำหรับเราที่จะมับนปดยก็ต้องพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจ 大学研究機関各所それからいろんな他のサードパーティーの会社さんともいろんな関係づくりをして次のタイの空調業界においてタイのエンドジュユーザーさんに喜ばれる。 แล้วจริงๆโซลูชันพาซ่าแห่งนี้ค่ะก็ไม่ได้จัดทำมาแค่เพื่อบริษัทได้กินแต่เพียงผู้เดียวนะคะเราก็ยังจัดทำนึกถึงองค์กรต่างๆในประเทศไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนในท่านของส่วนการศึกษาหรือว่าเติร์ดพาร์ตี้ต่างๆนะคะว่าให้เข้ามาเรียนรู้ในศูนย์นวัตกรรมของเราค่ะเพื่อที่จะสร้างคุณภาพอากาศเข้าสู่สังคมที่ดีด้วยกันค่ะเออそうですね あのー、まず一般のお客様向け、商社向けにはいろんな形でイベントを開催してでここに皆さんお越しいただけるようにさまざ、あ、まなイベントの取り組みをやっていこうと思っています。あともちろん あのこのビル自体の場所もいいですし、まあ、あのすぐ近くに、ま皆さんが週末ショッピングに来るような場所、ま横のあのミュージアムもそうですけどあの来た際にウォークインでパッと来ても、ま皆様の受け入れできるような準備というのも、していきたいというふうにも思ってますね。แล้วจริๆอาคารสยามปทุมวันเฮาส์แห่งนี้นะคะก็ถือว่าตั้งอยู่กลางใจเมืองค่ะกลางห้างสรรพสินค้านะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ใดเนี่ยผ่านไปผ่านมาแวะเลือซื้อสินค้าหรือว่ามาหอสิลป์แล้วก็อยากจะมาแวะชมไดกินโซลูชันของพาสร้างของเราเนี่ยก็ส まあ、あとあのご覧いただけますとあのミーティングルーム等もございまして、まあ、コーワーキングスペースとしての,あのファンクションもありますであのうちの,あのい,いわゆる技術営業の舞台を中心に、まあ、ここにも常時あの人いるようになりますので、まあ、彼らがあうちのステークホルダーのお客様をいろいろご招待してで一社のみならずいろんな複数の会社を交えた形での いろんなディスカッションをしていくということを積極的にやっていきたいというふうに考えています。 แล้วจริงๆที่โซลูชันพาซาแห่งนี้ของเรานะคะก็มีห้องประชุมมากมายนะคะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้ามายืมใช้ได้ค่ะสามารถทําเป็นโคเวิร์กิ้งสเปซสำหรับทุกท่านได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่บุคลากรหรือว่าประชาชนทั่วไปค่ะแต่ว่าในบริษัทใดๆก็ตามนะคะสมมติว่าอยากจะมีจัดประชุมหรือพูดคุยดิสคัชชันกันเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศใดๆเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะเข้ามายืมใช้สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นที่ทํางานกันได้ด้วยเช่นกันค่ะあ 教育機関、まあ、この辺で言ったらまあ大学もすぐ近くにいくつもございますし、まあ、そういったところとタイアップしたいろんな取り組みっていうのもあのこれからいろいろ企画してやっていきたいというふうに考えてます。